โอเค
ตอนนี้เราไปไหนกันคะ
เรากำลังจะไปที่ไหนก็ได้ค่ะเพราะเราโตแล้ว
เราไปกินข้าวกันก่อนตอนนี้ตอนเที่ยงแล้ว
เอาเหรอเราไปกินข้าว
แดดแรงมาก
ใช่ฮัลโหลสวัสดีวันสงกรานต์นะจ๊ะนะจ๊ะ
เย้ แล้วเราก็อยู่ที่กรุงเทพ
เราไม่ควรปล่อยมือจากพวงมาลัยฮัลโหล ขอโทษค่ะผิดไปแล้วค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่กรุงเทพนะคะซึ่งรถโล่งมาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเรากำลังจะไปหาข้าวกิน
ๆ ใช
ช้อปปิ้งเล็กน้อยกรุบกริบ
่ ใช่ แล้วตอนนี้เราไปที่ไหนคะ
ใช่
ไอคอนสยาม
ไอคอนสยามไกลไปค่ะไปไกลไม่ถึง
เราไปแค่เซ็นทรัลพระราม 9
ใช่
ที่ที่เราคุ้นเคยกันดีเป็นประจำ เพราะอยู่แถวนี้
ใช่ ใช่ค่ะแต่ทีนี้คือ
แต่
เราอ่ะอยากจะมาคุยกันเรื่องป้ายโปรเจกต์ MRT ตาม MRT เนี่ยมันจะมีแบบป้ายโปรเจกต์ของใครติดอยู่บ้างอะไรอย่างนี้เราอ่ะก็เลยไปสำรวจมาอาทิตย์ที่แล้วคือเกริ่นก่อนคือเมื่อก่อนอ่ะโปรเจกต์ป้ายวันเกิดป้าย
อืม
anniversary ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนอ่ะมันจะมีแต่เกาหลีพอเดี๋ยวนี้มันเริ่มมีศิลปินไทยมันเริ่มมีอะไรพวกเนี้ยขึ้นเยอะเราก็เลยแบบว่าอยากรู้ว่าตอนเนี้ยมันมีของใครบ้าง
เออ อืม อืม รถไฟ MRT มีทั้งหมด 18 สถานีนะคะ แล้วก็เราก็เลยไปทุกสถานีเลย เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
จริงๆมันมี 19เนาะแต่เราข้ามเตาปูนไป
เออ เพราะว่าเตาปูนเขาขึ้นมาข้างบนแล้วอ่ะ
เตาปูนมันเป็นทางเชื่อม
อืม
ใช่ซึ่งจาก 18 สถานีที่เราไปมาทั้งหมดเนี่ยมันจะมีอยู่แค่ทำไมเราไม่เลี้ยวตรงนี้วะ
เออ
เออเนาะเออช่างมันเถอะ
นั่นแหละเพลินจะไปศรีนครินทร์แล้วค่ะ
A few moments later.
จาก 18 สถานีที่เราไปมาเนี่ยมันมีอยู่แค่ 10 สถานีที่มีป้ายศิลปินติดอยู่ซึ่งมันอาจจะมีมากกว่านี้แล้วเราอาจจะพลาดไปหรืออะไรไปยังไงก็แล้วแต่อันนี้คือเท่าที่สำรวจมา
ประมาณนั้น ใช่อืม เออ ใช่ เท่าที่เดินไปมานะคะ
อ่าฮะ
ก็คือเริ่มจากสถานีจตุจักรกันเลยเนาะ
ใช่เราข้ามบางซื่อไปเลยว่าบางซื่อไม่มี
สถานีจตุจักรนะคะ มีป้ายศิลปินถึง 7 ป้ายเลยที่แปะอยู่นะคะ ป้ายแรกที่เราเจอเนี่ยก็คือป้ายของแท็ก Golden Child ที่อยู่ตรงทางออก 3
อ่าตรงนั้นตรงนั้น
แล้วก็เยื้องกันไปนั่นก็คือป้ายเซฮุน ป้ายใหญ่ๆสีแดง
ใช่เซฮุน EXO
อยู่หน้าทางออก 2
ใช่เพราะว่าทางออกนี้มันอยู่ข้างๆกัน
ใช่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 
อือฮึ
ตรงนั้นก็ถ่ายรูปสวยเลย
ใช
ถ้าใครที่จะซื้อป้ายก็คือตรงนั้นก็คือทำเลที่ดีนะคะ
่
ต่อไปเราจะเดินเข้าไปที่ทางออก 3 ใช่ปะเราก็จะเจอป้ายของน้องเหลินจิ้น NCT Dream ที่อยู่ข้างๆกับน้องฮยอนจิน Stray Kids
อ่าฮะถ้าคุณลงสถานีมาจากทางออกสามอ่ะก็คือป้ายอ่ะอยู่ตรงที่เขาตรวจกระเป๋าเลย
แล้วก็ตรงข้ามก็จะเป็นป้ายคู่นะคะ เป็นเซฮุนกับluhan
ใช่
เป็นป้ายใหญ่ๆเลย
เป็นป้ายใหญ่ๆสีน้ำเงิน
ใช่
สวยมาก
แล้วก็เดินตรงไปตรงบันไดเลื่อนนะคะ ก็จะเจอป้ายใหญ่ๆ เป็นป้ายของคิมมอนนักแสดงไทยเนาะ
ใช่
โอเค ต่อไปเราไปพหลโยธินกันเลยดีกว่า
อ่าฮะ
พหลโยธินนะคะ แล้วก็จะเจอป้ายศิลปินอยู่ 6 ป้าย โคตรเยอะเลยอ่ะ แบบพหลโยธินนี่เป็นอะไรที่เยอะมาก เพราะว่ามันอยู่ติดกับแบบว่าขึ้นไปตรงเซ็นทรัลลาดพร้าวได้ด้วย
ใช่
แล้วก็ไป
ใช่ใช่
ยูเนียนมอลล์ได้ด้วย ก็เริ่มจากในสถานีนะ ทางออก 2 3 4 ก็จะเจอกับป้ายของพิวหมินที่อยู่ข้างๆกับป้ายครูแก้ว bnk48 นะคะใช่
อืม อืม ใช่คือถ้าใครนั่งมาลงสถานีเนี้ยก็คือไม่ต้องแตะออก
ก็คือขึ้นไปเจอในสถานีเลยอยู่ทางซ้ายมือ
ขึ้นไปเจอเลย ใช่
เราจะเจออีกป้ายหนึ่งตอนติดออกตรงเคาน์เตอร์จ่ายตั๋ว
ตรงที่ซื้อตั๋ว
ป้ายของอึนยอก superjunior
ยอก superjunior
แล้วก็เราจะเจอป้ายของ Jackson got7 ที่ทางออก 3 นะคะคือทางเดินทางออก
หล่อมาก
3 บันไดเลื่อนของทางออก 3 นะคะจะเจอป้าย luhan กับ jonghyun SHINee อยู่ข้างๆกันเลย
ใช่ เดี๋ยวพูดหน่อยเราไม่คิดว่าจะเจอป้ายพี่จงที่นี่เออดีใจแหละดีใจ ที่แบบเห็นป้ายพี่เขาอะไรอย่างงี้
แล้วก็สดใส เป็นสีแบบสีเหลืองสดใส
ใช่รูปนี้พี่เขาสดใสมากใช่
ใช่ใช่
A few moments later.
แล้วพี่
เราไปต่อที่สถานีลาดพร้าวนะคะ เราเจอป้ายศิลปินแค่ป้ายเดียวตรงทางออกสีเลย ก็คือป้ายของเนย
เนย BNK คุณนุ้ยคุณนุ้ยของเรานั่นเองไปทำการบ้านมาแล้ว
48 ใช่ใช่ใช่ <laughs>
ว่าทำไมถึงเรียกว่าคุณนุ้ยเออทำไมชื่อเนยทำไมถึงเรียกว่านุ้ย
เนี่ยคือเราสงสัย อ่ะ
มันคือคนญี่ปุ่นอะออกเสียงเนยไม่ได้เขาก็เลยเรียกเป็นนุ้ยเอออะไรอย่างนี้ก็เลยมีแบบสองชื่อสามชื่อกันไป
อ๋อ อ๋อ โอเคเข้าใจแล้วก็คือป้ายของน้องเนยเราจะเจอเยอะมากตามหลายๆสถานีนะคะประมาณ 3 สถานี
เอ อ ใช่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  หืม
ตอนนี้เราไปที่สุทธิสารนะคะเจอป้ายศิลปินที่ทางออก3อยู่ป้ายเดียวนะ
อือหือ
ก็คือป้ายของน้องเฟิร์นสยามดรีมนะคะ
สยามดรีม
เป็นวงที่มีทั้งศิลปินญี่ปุ่นและศิลปินไทยอ่ะอยู่ในวงเดียวกัน
เขาเรียกว่าเป็นวงไอดอลน้องใหม่ป้ายของน้องเฟิร์นเนี่ยเหมือนเขาจะติดตั้งแต่ต้นมีนาก็เลยทีเนี้ยไม่รู้ว่าเขาจะติดนานแค่ไหน
เนี่ยถ้า ใช่ถ้าคลิปนี้ออกมาแล้วไม่เจอก็อย่าว่ากันนะ
<laughs> พอจะเอาลงมาแล้ว เอ
<laughs>
อ
ไปเราไปต่อกันเลยนะคะ ที่สถานีพระราม9นะคะ มีป้ายศิลปินอยู่4ป้ายเนาะ ป้ายแรกที่เราเจอเลยเนี่ยก็คือป้าย Happy Birthday มิอุอยู่ตรงที่ อะไรของเธอ
อยู่ข้าง ลูกสาวห้ามขัดจะขายของ
ก็อยู่ตรงที่บันไดเลื่อนระหว่างทางขึ้น1กับ2นะคะ
คือเงี้ยคือลูกสาวใช่ไหมชิตาโอมิโอน้องอยู่ akb48 เนาะน้องเป็นที่รู้จักกันได้ยังไงคือน้องไปประดิว48มาน้องเป็นเด็กเด๋อๆน้องเป็นเด็กน่ารักน้องเป็นเด็กที่เต้นเก่งมากด้วยเพราะฉะนั้น
อวยแรงมากอ่ะ
ลูกสาว
ไม่อวยแรงมากค่ะ
ใช่น้องเมย์เราอยากจะแบบว่าฝากน้องด้วยฝากน้องด้วยฝากน้องด้วยน้องติดเซมด้วยนะน้องติดเซมแล้วนะจิรายุเดย์ไปฟังได้เพลงเพราะอยู่เพลงเพราะเพลงเพราะ
ไป เราไปป้ายที่2กันนะคะ จะอยู่เยื้องๆกับเมโทรมอลล์นะคะ เป็นป้ายของมัน sweat16 ตอนนี้ก็ยังอยู่นะ เพราะว่าเราเพิ่งเดินผ่านไปก็ยังเห็นเขายังแปะอยู่แล้วก็ย้อนไปตรงทางออกที่3นะคะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็จะเจอป้ายของเนย bnk48 อีกแล้ว
เย้รูปนี้คุณนุ้ยน่ารักจะงอกหน้ามาคนนี้
อยู่ตรงนี้ ใช่ แล้วก็เจอน้องละตา bnk48 รุ่นที่
นี่
2 นะคะอยู่ตรง่
ใช
บันไดเลื่อนเลย ก็ไปถ่ายรูปกันได้
อือหือ
ผ่านไปสถานีเพชรบุรีนะคะเราเจอป้ายศิลปินอยู่ 6 ป้าย
เยอะอยู่
เยอะ ก็เริ่มจากป้ายแรกที่เราเจอก็คือ Happy Birthday เซนสุภพงศ์
อือหือข้างใน
อยู่ตรงที่ตืดบัตรเลยในสถานีนะคะ
ถ้าจะไม่ผิดป้ายเนี่ยคือป้ายที่ถ่ายรูปสวยมากเพราะว่าข้างหลังอ่ะมันไม่มีแสงสะท้อนไม่มีอะไรเลย
เออ ใช่
แล้วแบบพอถ่ายปุ๊บอะป้ายจะเด่นมาก
ใช่ใช่ เดินผ่านป้ายของเซนไปขึ้นบันไดเลื่อนตรงทางออกที่1นะคะ เราจะสบตากับพี่เบ irene นะคะ เบ irene และเบเวตอยู่ตรงทางออก1ตรงที่ตรวจกระเป๋าเลย
เลเวลเว อือหือ ใช่ขึ้นบันไดไปไม่มีทางลอดสายตาพี่เขาแน่นอนร่างพี่เบร่างแวมไพร์
ต้องเจอต้องเจอใช่ ก็คือขึ้นไปก็สบตาว่าอ้าวพี่เบ เลี้ยวซ้ายไปนะคะ เราก็จะเจอม่านมุกอีกป้ายหนึ่งอยู่ตรงบันไดทางเลื่อนทางออกที่1นะคะ
อืม
ต่อไป ทางออกที่2ตรงข้ามกับที่ซื้อตั๋วแล้วก็จะเจอแจ็คกี้
อ่าแจ็คกี้เป็นป้ายคู่ด้วยหลานไอ้นี่คนเล็กของจีระอนันต์
แจ็คกี้ เลือดคนคุณจัง ก็มีป้ายมาร์กกับเพิร์สตรงทางออก2นะคะ ก็ตรงบันไดเลื่อนทางออกที่2นะคะ แล้วก็จะเจอป้ายเซฮุนอีกป้ายหนึ่งป้ายใหญ่ๆป้ายนี้สวย
ป้ายนี้สวยถ่ายรูปสวยด้วยโอ้
ดูเรียบๆแต่ว่าองค์ประกอบดี
ใช่
ต่อไปเราไปสุขุมวิทนะคะ มีป้ายศิลปินอยู่5ป้ายที่ติดอยู่นะ เริ่มจากป้ายแรกที่เราเจอก็คือป้าย Happy Birthday เซฮุนป้ายเล็กนะคะ อีกแล้วอยู่ในสถานีนะ
ใช่
อยู่ตรงทางออกที่2กับ3
รูปนี้จะเป็นโหมดน้องฮุนเนาะ
น้องฮุนฟลัฟฟี่ใช่
รูปนี้จะเป็นโหมดน้องฮุนรูปนี้น่ารัก
ใช่ ตอนที่เราไปก็คือคนไปถ่ายรูปเยอะมากเลยนะ
ใช่
แฟนคลับเขาไปถ่ายรูปกัน
ใช่ใช่
เยอะ ถ้าเราเดินย้อนจากป้ายเซฮุนไปอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ตรงทางออกที่1เนี่ย เราก็จะเจอป้ายของ lisa blackpink นะคะ ที่ยิ้มแฉ่งอยู่ตรงที่ตืดบัตร
น่ารักมาก
ใช่
สดใสมากลูกแม่ลูกอีกแล้วมีลูกกี่คนกันเชียว
ชอบ ลูกเยอะมากเลยเธอ
ไม่เป็นไรเราเอ็นดู lisa เหมือนที่วันนั้นที่เราเห็นน่ะ
อ่า
ที่มีเด็กอ่ะแล้วก็มีเด็กอะว่าน่าจะสักประถมแหละ
อืม
สี่ห้าคนเดินมาเห็นป้ายโอ้ lisa อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ
ใช่ใช่เขาแฟนคลับเยอะมากเลยนะ ตั้งแต่แบบเด็กยันโตเนี่ย
ใจแม่
ภูมิใจภูมิใจ
แม่ทุกคนนะคุณเนี่ย
โอเค เราผ่าน lisa ไปขึ้นบันไดเลื่อนไปนะคะ เราก็จะเจอกับน้องเนย bnk48 อีกแล้ว นี่คือเป็นป้ายที่ 3ของน้องเนยแล้วนะต่อไปเลี้ยวเข้าไปตรงที่ทางออกที่1นะคะ
อือฮึป้ายที่สาม
เราก็จะเจอป้ายของเซนต์สุภพงศ์อีกป้ายหนึ่งเป็นป้ายใหญ่ๆสีชมพูนะคะ
อือฮึ
เดินไปอีก 2-3 ก้าว แล้วก็จะเจอป้ายครบรอบ2ปีของ pristin
<sighs>
<laughs> คุณถอนหายใจทำไมอ่ะ
ลูกไง คือจะบอกให้ pristin เนี่ยมันเป็นป้ายครบรอบ anniversary 2 ปีเนาะ 2มินิบัมและ1
อ่า
sub-unit เนาะ
อ่า
แล้วก็หายไปเลย หายไปเลย หาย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 ไปเลย หายไปเลย pristin เนี่ยนะก็มีข่าวลือบ้างว่ามีนามาแน่ใช่เมษาแล้วก็ยังไม่มา
<laughs>
คือด่าค่ายอะด่าจนเหนื่อยแล้วแต่ก็ยังไม่เหนื่อยที่จะรอนะก็ยังรออยู่เป็นวงที่ดีนะน่ารักร้องเพราะต่อให้เป็นแรปเปอร์ก็ร้องเพราะ
เขาเป็นวงที่มีความสามารถแหละแต่ว่าเขาอยู่ค่าย
ใช่ เหนื่อยด่าเขาว่านะแต่เกลียดมากเลยอะเกลียดค่ายแต่ฉันรักลูก
กลับมาแล้วหลังจากที่ไปกินข้าวมาอิ่มๆนะคะอร่อยมากได้กินข้าวแล้วเรามาต่อกันที่สถานี ศูนย์สิริกิติ์นะคะ
เย่เย่
เราเจอป้ายศิลปินที่นี่อยู่2ป้ายนะคะใช่2
สองเองเหรอ เออตอนแรกนึกว่าจะมีเยอะกว่านี้
นี่ก็คือป้ายของ irene redvelvet นะคะ อยู่ตรงที่ตืดบัตรทางออกเลย ทางออกที่3กับ4ที่จะขึ้นไปทางศูนย์สิริกิติ์เลยนะคะ
โอ้โหพี่ปาดอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้โห
สวัสดีวันสงกรานต์นะคะ
เอามาพูดถึงป้าย irene กันบ้าง สวยงามภาวน่ามาก
ใช่เนี่ย
แต่ถ่ายรูปยากมากเช่นกัน
ใช่เพราะว่าวันนั้นที่เราไป
ติดงานหนังสือพอดีแล้วแบบว่าแบบคนก็มากูกันตรงนั้น
เออ
ซึ่งถ่ายรูปไม่ได้แล้วก็เลยได้ถ่ายมุมข้างๆก็ใช่ก็กินขาดกันไปนะคะไปเราต่อไปที่ตืดบัตรเสร็จขึ้นบันไดเลื่อนไปนะคะ
แต่ความสวยของพี่เบย์ก็คือมุมไหนก็สวย
อยู่ทางขวามือนะคะ เป็นป้ายของน้องแก้วอายุ 25 จะมาเป็นสาวรำวงนะคะ
ใช่น้องคนสวย
ก็เป็นแนวแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะคะ ตามคอนเซ็ปต์ของเขาไป
ใช่ คือเป็นป้ายที่แบบว่าใครเห็นก็ต้องมองอ่ะก็คือบูลลี่ด้วยความรัก
แต่เขาก็น่ารักไง
ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็แกก็น่ารัก
ต่อไปเราไปที่สีลมเลยนะคะ เราก็เจอป้ายศิลปินแค่ป้ายเดียวแล้วก็ด้วยความบังเอิญด้วย
ใช่ ใช่
ก็คืออะไรคะ
คือเดินผิด
เดินลงผิดสถานี
อีนี่เลี้ยวผิดลงไปทางที่จะไปเตาปูนก็เลยอ้าวฮัลโหลมิโนเอ้าทำไมป้ายมิโนมาอยู่ตรงนี้แล้วที่ผ่านมาฉันพลาดอะไรไปหรือเปล่า
ไปเตาปูน <laughs> ต่อไปเราไปกันที่สถานีสามย่านนะคะ เป็นสถานีสุดท้ายที่เราเจอป้ายศิลปินเนาะ เพราะว่าหัวลำโพงไม่มีละ ที่สามย่านนะคะ เราเจอป้ายศิลปินอยู่2ป้ายนะคะ นั่นก็คือวันวัน
อือฮึ
ตรงที่ตื้ดบัตรเลยวันวันจะอยู่ตรงนั้นนะคะ2ป้าย ตอนที่เราไปเนี่ยก็เจอแฟนคลับเขามาถ่ายรูปกันเยอะมากเลยอ่ะ อีกป้ายหนึ่งก็คือเป็นป้ายของคิมมอนที่เราเจอกันตรงจตุจักรอ่ะ
นี่เป็นของ ใช่ ใช่
หมดแล้วนะคะสำหรับป้ายศิลปินที่เราไปสืบเสาะหามาว่ามีที่ไหนบ้าง
ใช่
ใครที่อยากจะไปถ่ายรูปก็รีบๆกันหน่อยนะคะเผื่อมันหลุดไปแล้วนะ
อืมสำหรับคนที่ทำโปรเจกต์ก็
สู้ๆนะคะ เราเป็นกำลังใจให้ก็คือที่ทำคลิปนี้มาก็คือเพื่อที่จะแบบว่าเป็นกำลังใจให้คนที่ทำโปรเจกต์แล้วเป็นกำลังใจให้แฟนคลับทุกๆคนที่
นะคะ ใช่ ใช่ ทุกคนของทุกวง
รัก ศิลปินทุกศิลปิน
คน ใช่
โอเค ตอนนี้
โอเคค่ะ
จะถึงบ้านละ
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
จ้ะ ตอนนี้ก็บ๊ายบาย